สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพินานายค่ะ
สวัสดีค่ะครูพิตาต้าค่ะ
สวัสดีค่ะครูพี่แม็กค่ะ
เอ๊ะวันนี้ครูพี่แม็กคะเราจะมาสอนนักเรียนในบทเรียนเรื่องอะไรกันดีคะ
ค่ะวันนี้นะคะครูก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนออนไลน์ของพวกเรานะคะ ชื่อหัวข้อว่าเซลล์หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะครูพี่นานาย
อ๋อเรื่องเซลล์นะคะ เอ๊ะแต่ว่าเซลล์นี่นะคะมันเป็นยังไงเหรอคะ คุณพิตาต้าช่วยอธิบายให้นักเรียนของเราได้ทราบก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะลองนึกภาพตามค่ะ ว่าเซลล์เนี่ยเปรียบเสมือนโรงงานเล็กๆค่ะ แต่ว่าเขาจะมีระบบอวัยวะต่างๆนะคะ ที่ทำหน้าที่เฉพาะและแตกต่างกันออกไป เปรียบเสมือนเครื่องจักรในโรงงานเลยค่ะ แต่เซลล์เนี่ยเขาจะมีระบบต่างๆนะคะ ได้แก่ระบบขนส่ง ระบบควบคุม และระบบการสื่อสารนั่นเองค่ะ
นักเรียนตอนนี้นักเรียนทุกคนนะคะคงจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าเซลล์นะคะจะมีลักษณะประมาณไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยดีกว่านะคะ
เซลล์ถือเป็นหน่วยพื้นฐานหรือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตทำหน้าที่ได้นะคะ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยเซลล์ที่หลากหลายมาทำหน้าที่ร่วมกันนั่นเองค่ะนักเรียน นะคะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์อาจประกอบด้วยเซลล์เดียวเราเรียกว่า single cellular organism และหลายเซลล์เราจะเรียกว่า multicellular organism นะคะนักเรียนช่วยยกตัวอย่างนะคะสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้วก็หลายเซลล์ให้ครูหน่อยได้ไหมคะ อะไรคะนักเรียนเราก็มาเฉลยกันนะคะว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้วก็สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็ได้แก่แบคทีเรียพารามิเซียมแล้วก็สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะคะก็จะได้แก่เซลล์พืชและเซลล์สัตว์นั่นเองค่ะนักเรียนซึ่งนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ซึ่งเซลล์สามารถจำแนกออกเป็น2ชนิดตามความแตกต่างขององค์ประกอบนะคะก็จะเป็นเซลล์โปรแคริโอตและเซลล์ยูแคริโอตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาเรียนเกี่ยวกับ นักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเซลล์นะคะโดยมีดังต่อไปนี้นะคะปึ้ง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 นะคะ ต่อมานะคะมาดูกันที่คนแรกกันเลยค่ะคนแรกก็คือโรเบิร์ตฮุกนะคะโรเบิร์ตฮุกเป็นชาวอังกฤษได้ค้นพบเซลล์เป็นครั้งแรกนะคะโดยประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์สำหรับศึกษาสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุขนาดเล็กนะคะโดยได้ใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยศึกษาเปลือกไม้ของต้นโอ๊กนะคะพบบริเวณเยื่อคอร์กนะคะประกอบด้วยคอร์กเซลล์ที่ตายแล้วนั่นเองค่ะต่อมานะคะคนที่2คืออองตวนเวเลนเวเลนบุ๊กนะคะก็คือเป็นชาวดัตช์นะคะพัฒนากล้องจุลทรรศน์นะคะสามารถใช้สังเกตสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กรูปร่างต่างๆแตกต่างกันนะคะเช่นแบคทีเรียแล้วก็โปรโตซัวและสเปิร์มนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นคนที่3แล้วก็คนที่4ก็คือคุณมันติฮัสชไลเดนและคุณเทโลชวานนะคะหรือเราจะเรียกว่าชวาน and ชไลเดนนะคะได้รวบรวม ความรู้ที่จัดตั้งเป็นทฤษฎีเซลล์นะคะ เราเรียกว่า The Cell Theory นะคะ โดยมีความใจความสำคัญ 2 ใจความนะคะ คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์ อาจจะเป็นเพียงเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ก็ได้นะคะ 2 ก็คือเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คนที่ 5 คือคุณรูดอล์ฟ เวอร์ชาวนะคะ ได้เพิ่มทฤษฎีเซลล์ข้อที่ 3 นะคะ กล่าวคือเซลล์เกิดจากการแบ่งตัวของเซลล์ที่มีอยู่ก่อนแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะต่อมานะคะนักเรียนครูจะมาพูดถึงในส่วนของคุณสมบัติร่วมกันบางประการของเซลล์นะคะ1นะคะเซลล์นะคะมีขนาดเล็กนะคะ การที่เซลล์มีขนาดเล็กนะคะ เป็นการนะคะปรับตัวเพื่อเพิ่มนะคะอัตราส่วนพื้นที่ผิวสัมผัสต่อปริมาตรนะคะ ให้มีค่ามากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ส่งผลนะคะทำให้การลำเลียงสารนะคะ เข้าและออกจากเซลล์นะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยนะคะสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะคะ จะมีการแบ่งเซลล์นะคะ แบบไมโทซิสนะคะ เพื่อให้เซลล์นะคะมีขนาดที่เล็กลงค่ะ และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ จะมีการคอดเว้าหรือพับย่นนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสเช่นเดียวกันค่ะ คุณสมบัติตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสารพันธุกรรมนะคะ จะมีในรูปแบบ DNA นะคะ จะมี RNA สำหรับสังเคราะห์โปรตีน 3 นะคะจะเป็นไรโบโซมค่ะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนค่ะ 4 นะคะก็จะเป็นไซโทพลาซึมนะคะ ซึ่งจะเป็นที่อยู่ของออร์แกเนลหรือสารประกอบอื่นๆค่ะ และ 5 นะคะที่มีคุณสมบัติร่วมกันคือการมีเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ซึ่งเยื่อหุ้มเซลล์นี้ค่ะจะช่วยกำหนดขอบเขตของเซลล์ค่ะ
เซลล์โปรแคริโอตนะคะ โปรแคริโอตจะมาจากภาษากรีกค่ะ โปรจะแปลว่าก่อน แคริโอตนะคะ จะแปลว่านิวเคลียส ดังนั้นโปรแคริโอตจะแปลว่าก่อนที่มีนิวเคลียสค่ะ เซลล์โปรแคริโอตนะคะ จะพบในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโดเมนแบคทีเรียค่ะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียทั่วไป กับโดเมนอาร์เคียนะคะ เป็นแบคทีเรียนะคะ ที่ทนในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงค่ะ ก็คือ extreme environment นะคะ เช่น ทะเลสาบหรือน้ำพุร้อนนั่นเองค่ะโปรแคริโอตนะคะ ลักษณะที่สำคัญคือจะไม่มีนิวเคลียส ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม จะมีเพียงออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มได้แก่ไรโบโซม 70S นั่นเองค่ะ องค์ประกอบของเซลล์โปรแคริโอตจะประกอบไปด้วยนะคะ 1. พิไรโครงสร้างที่ยื่นออกมานอกเซลล์ 2. ฟิมเบียช่วยให้แบคทีเรียยึดเกาะกับพื้นผิวได้ 3. แคปซูลมีลักษณะเป็นสารเหนียว คล้ายเจลเคลือบหรือปกคลุมเซลล์นั่นเองค่ะ 4. แฟลเจลลัมคือมีลักษณะคล้ายขนยื่นออกมาทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ 5. ผนังเซลล์เป็นส่วนที่มีสารประกอบเปปติโดไกลเคนเป็นองค์ประกอบ 6. เยื่อหุ้มเซลล์ส่วนที่ห่อหุ้มไซโทพลาซึมข้างในจะประกอบไปด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต 7. ไรโบโซมทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน และ 8. สารพันธุกรรมหรือ DNA ที่มีลักษณะเป็นเกลียวคู่เพียงเส้นเดียว ขดตัวเป็นโครโมโซมที่มีลักษณะเป็นวงกลม 9 สุดท้ายนะคะ พลาสมิดพบบางชนิดที่เป็น DNA วงแหวนเกลียวคู่ขนาดเล็กอยู่นอกโครโมโซมค่ะ
นักเรียนเมื่อกี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับเซลล์โปรแคริโอตจากคุณครูตาต้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะมาพบกับคุณครูน้านายอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะมาเรื่องในเรื่องของเซลล์ยูแคริโอตนะคะโดยนะคะเซลล์ยูแคริโอตนะคะคำว่า eukaryotic นะคะมาจากภาษากรีกนะคะคำว่า eu จะหมายถึงแท้จริง และคำว่า karyon นะคะจะหมายถึงนิวเคลียสนะคะ เมื่อนำมารวมกันนะคะจะหมายถึงการมีนิวเคลียสที่แท้จริงนะคะ ซึ่งนะคะเซลล์ยูแคริโอตนี้นะคะสามารถพบได้นะคะ ในโดเมนยูแคเรีย ซึ่งนักเรียนทราบไหมคะว่าในโดเมนยูแคเรียประกอบไปด้วย kingdom อะไรบ้าง นักเรียนคะช่วยยกตัวอย่างให้คุณครูหน่อยค่ะ ค่ะนักเรียนเก่งกันมากเลยค่ะ โดเมนยูแคเรียนะคะจะประกอบไปด้วย Kingdom Animalia Kingdom Plantae Kingdom Fungi และ Kingdom Protista นะคะ ค่ะโดยนะคะเซลล์ยูแคริโอตนะคะจะมีลักษณะสำคัญคือมีนิวเคลียสและมีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม และรวมไปถึงมีออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งโครงสร้างของ eukaryotic cell นะคะ โดย eukaryotic cell นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนที่เป็นห่อหุ้ม กับส่วนที่เป็นส่วนด้านในที่เรียกว่าส่วนโปรพลาซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละส่วนกันเลยค่ะ ส่วนห่อหุ้มนะคะจะประกอบไปด้วยผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ และต่อมานะคะส่วนโปรพลาซึมนะคะก็จะประกอบไปด้วย ไซโทพลาซึมและนิวเคลียสนะคะ เราจะมาดูในส่วนของไซโทพลาซึมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 อย่างนะคะ คือในส่วนของสิ่งที่ไม่มีชีวิต เรียกว่า cytoplasmic inclusion ซึ่งจะประกอบไปด้วยเม็ดแป้ง โปรตีน และของเสียจากกระบวนการเมตาบอลิซึม และส่วนที่ 2 คือส่วนที่มีชีวิต จะเป็นในส่วนของออร์แกเนล ซึ่งออร์แกเนลนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 อย่าง คือออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละข้อเลยนะคะ ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะคะ เช่นไรโบโซม ไซโตสเกเลตอน เซนทริโอ ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 1 ชั้น เช่น endoplasmic reticulum Golgi apparatus microbody vacuole และไลโซโซม ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น ได้แก่ ไมโทคอนเดรีย และพลาสติดค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับเซลล์ยูแคริโอตที่สำคัญสำคัญที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ จะประกอบไปด้วย Animal Cell และ Plant Cell ค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนครูจะมาพูดถึงในส่วนของ Animal Cell กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ Animal Cell นะคะจะมีรูปร่างกลม รี ไม่มีผนังเซลล์ มีแวคิโอลขนาดเล็ก และไม่มีคลอโรพลาสต์เมื่อไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ จะทำให้ Animal Cell นะคะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เนื่องจากไม่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แต่มีแมทริกซ์นะคะนอกเซลล์ทำให้เซลล์นะคะสื่อสารถึงกันได้ เช่นเดียวกับผนังเซลล์ของเซลล์พืชค่ะ ต่อมานะคะส่วนของ plant cell นะคะหรือว่าเซลล์พืชนะคะ จะมีรูปร่างนะคะเป็นเหลี่ยมนะคะ มีผนังเซลล์ มีแวคิโอลขนาดใหญ่ มีพลาสติดนะคะ โดยเฉพาะคลอโรพลาสต์ทำหน้าที่ ในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชทำให้พืชนะคะสามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ
สิ่งมีชีวิตตัวแบบ Model Organism E. coli Escherichia coli เป็นโปรแคริโอติกพบในลำไส้ของคนนำมาเพาะเลี้ยงได้ขยายพันธุ์ได้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญที่ทำให้เข้าใจกระบวนการ Central Dogma เกี่ยวข้องกับกระบวนการจำลอง DNA การถอดรหัส การแปลรหัสสารพันธุกรรมเป็นโปรตีนนั่นเองค่ะ แมลงหวี่โดรโซฟิไลสิ่งมีชีวิตกลุ่มแมลงนะคะ ใช้สำหรับศึกษาด้านพันธุศาสตร์ การถ่ายทอดทางพันธุกรรม การทำงานของยีนพบว่ายีนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญและพัฒนา มีความคล้ายกับมนุษย์ค่ะ จึงใช้เป็นตัวแบบสำหรับการศึกษาและการเจริญการพัฒนาและการเกิดโรคในมนุษย์ค่ะ เซลล์ของมนุษย์ Human Cell สามารถใช้เซลล์ที่เพาะเลี้ยงในห้องทดลองจะเรียกว่า in vitro ถ้าสิ่งมีชีวิตโดยธรรมชาติจะเรียกว่า in vivo คือเซลล์ที่ยังคงคุณสมบัติเหมือนเซลล์ที่เจริญตามธรรมชาติ เช่น 1. เซลล์ไฟโบรบลาสต์ที่ยังผลิตคอลลาเจนได้ 2. เซลล์ที่เปลี่ยนสภาพมาจากเซลล์กล้ามเนื้อของตัวอ่อน รวมกันเป็นเส้นใยกล้ามเนื้อสามารถหดตัวได้ค่ะ 3. เซลล์ประสาทมีการพัฒนา แกนประสาทนำออกเอ็กซอน เชื่อมต่อกับประสาทตัวอื่นๆค่ะ และ 4. เยื่อบุผิว epithelium cell สามารถรวมกันเป็นแผ่นกว้างค่ะ
ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของครูนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณครูนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนทุกคนนะคะจะเข้าใจในเรื่องของเซลล์นะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทั้ง3ท่านนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ